สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกทุกคนนะครับมาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับมาพ้อกันอีกแล้ว มาพ้อกันทุกๆวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับเนาะมาพ้อกันย่ำใดก็ได้รวยกันทุกเทียเนาะ ขอให้รวยอย่างสี่ทุกทุกมื้อทุกมื้อนะครับเด้อเสาร์ จันทร์ พุธศุกร์นะครับขอให้รวยๆทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เด้อเพราะรอบที่แล้วเข้าคักเข้าแน่บ่ มีคนได้บ่ผู้มันที่เข้าก็บ่ดีใจดอกครับมันบ่มีคนได้ก็ได้ ออก6446เต็มๆเลย บนล่างเลย สำหรับคนที่บ่ได้นี่ก็คือสิเสียดาย น้ำอยู่เนาะประมาณนี้นะครับอ้าวสำหรับคนที่พลาดก็มือนี้เอาใหม่นะครับเอาอีกเด้อเอาบนเอาล่างเลยเด้อมือนี้เด้อก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจฝากกดถูกใจ ใครกดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดติดตามอีกแล้วครับกดติดตามแล้วใครบ่ทันกดติดตามก็กดติดตามซะแล้วก็กดถูกใจนิ้วชี้ขึ้น กดไลค์กดแชร์นะครับประมาณนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ กดแชร์นี่ก็กดแชร์ไปให้คนที่เขาฮัก คนที่เขาหวังดีคนที่เขาปรารถนาดีเด้อคนที่ข้อเดียวกันมันเถอะ กดแชร์ให้คนที่ข้อเดียวกันเบิ่งประมาณนี้เขาที่ซื้อหรือบ่ซื้อเขาที่จัดหรือบ่จัดก็แล้วแต่เขาเขาหวังดีให้เขาแล้วซ้ำนี่นะครับประมาณนี้แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังเด้อ ผู้ลางคนนี่โชคเขาก็บ่มีทางนี้เด้กดแชร์ไปให้เขาเนี่ยเขาไปขัดดวงขัดลาภเขาคือกันเด้เพราะฉะนั้น เบิ่งให้ดีหมู่พวกในกลุ่มเดียวกันเนี่ยว่าผู้ใดโชคบ่ค่อยดี <laughs> ก็บ่ต้องส่งให้เขานะครับ ส่งให้ถึงหม่องประมาณนี้นะครับเนาะขอขอบพระคุณหลายๆครับมื้อนี้เขาก็มาเบิ่งงวดใหม่งวดวันที่9เด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อวันที่9วันที่9มีเลขหยังแน่อ้าวเตรียมจดเอาเลยบัดนี้แบบ สั้นๆเลยสั้นๆบ่ต้องยาวบ่ต้องยาวมื้อใดมีเวลาค่อยคุยกันยาวๆเนาะ มื้อนี้ช่องนี้ที่จงคอมเมนต์ไว้ให้คอมเมนต์มาอยู่เด้อใครมีปัญหาหยังเกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับหยังนี่เฮ็ดหยังบ่เป็นก็ให้สอบถามมาได้พิมพ์มาได้อาจารย์สิตอบทุกๆคนเลยนะครับเด้อ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับที่กดติดตามกดถูกใจมาตลอดมา ว่าไว้ผลมันเลยเมื่อย <laughs> มาเบิ่งเลขบาดนี้วันที่9มิถุนายน2568ลาวพัฒนาออกเวลา2 ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่งนะครับ7กับ8เด้อใครจะเอาไปรูดไปวิ่งก็เน้นที่7กับ8นะครับ7 8วินกับ2 3 4 5 6ให้เบิ่งชุดวินนะครับเด้อ2 3 4 5 6บางทีมันอาจสิมาคู่กันเด้3 2 2 3 2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2เนี่ยเดี๋ยววินนะ3 4 4 3 3 5 5 3 3 6 6 3นะครับ4 5 5 4 4 6 6 4แล้วก็5 6 6 5แล้วก็ไพ่มักเบิ้ลกับจัดเบิ้ลไป3 3 5 5อะไรอย่างก็ว่าไปนะครับเนาะแล้วก็เขามาเลือกอีกที่หนึ่งว่าเขามักเลขใด หาเด่นจากสำนักอื่นก็ได้ที่เขาแม่นๆคือกันกับช่อง VIP น่ะช่องใดบ่แม่นเดียวมาเด้อ <laughs> ย่านได้ช่อง VIP นี่แหละ <laughs> การเป็นแชมป์นี่ขึ้นง่ายอยู่แต่ว่าการรักษาแชมป์นี่ตีมันยากอ่ะประมาณนี้ <laughs> เอาเบิ่งเอาเลยครับได้ตามนี้ล่ะ7227 7337 7447 7557 7667มาเน้นที่74 75 76เด้อ84 85 86นะครับนะที่เหลือนั่นก็เป็นตัวรองก็แล้วกัน สายลูดสายวิ่งก็คือ7กับ8สายวิ่งก็คือ2 3 4 5 6มัก7มัก8ก็มาใส่กันนะครับ บาดแน่มันอาจจะมีเบิ้ลเด้อรอบนี้เด้อ7788นะครับหรือบ่สั่นกับ33 44 55นี่แหละประมาณนี้ถ้ามันมาเบิ้ลประมาณนี้นะครับอ่ะจดเอาครับ capture หน้าจอเสร็จเรียบร้อยนะทำก่อนทำนี่ก็แล้วกันนะครับเนาะพบกันใหม่วันพุธพุละวันพุธนะครับสำหรับมื้อนี้ก็มีทำนี้ครับสวัสดีครับ